กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมคิวเลอร์กับเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้เราก็จะมาตามล่าหาริมุรุแล้วก็เดียโบรวมถึงเกียร์7ดาวของรอบสลามกันอีกแล้วนะครับ คือตามหากันมาหลายรอบมาก ก็ ยังอยากได้อยู่อีกนะ ตัวนี้คือยังไม่ได้เลยใน ID หลักกับ ID 2แต่เกียร์นี้ได้มาแล้วนะครับใน ID หลัก ส่วนตัวก็ได้ริมุรุมาใน ID 3ส่วน ID 2นี่ไม่มีอะไรเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปสุ่มเกียร์ของ ID หลักก่อนเลยแล้วกัน มาครับผมเราก็จะมาสุ่มเกียร์กันเลยนะ เรามี200 ruby นะครับรอปิดลีกเราจะมาสุ่มตัวกันอีกรอบนึงใน ID หลัก โอเค ผมก็ ไม่รู้จะใช้สูตรไหนแล้วนะก็กดยกเลิกยกเลิกไว้เฉยๆแล้วครับ คือถ้ามันจะออกมันก็ออกอะถ้ามันไม่ออกมันก็ไม่ออกอะ แค่นั้นแหละ อันนี้สุ่มนี่คืออยากได้เกียร์ไม่ธาตุน้ำก็ธาตุไม้นะ ขอไม่ธาตุน้ำก็ไม้ไฟมีแล้ว แต่ทางที่ดีอะ7ดาวอะไรก็ได้เลี้ยวหน้าก็เอานะ ช่องหน้า ช่องกลางก็ได้ แต่ช่องหลังไม่เอา มันดอกแดก <laughs> ดอกแดกคืออะไรวะ เป็นไง รู้เรื่องเลยขอเยอะจัด <laughs> มาต่อกันที่ ID 2นะ อันนี้เราก็จะมาสุ่มเกียร์เหมือนกันนะ มี200 ruby พอดี จริงๆ ถ้าเราปิดลีกก็สุ่มตัวได้แหละ แต่ผมอยากได้เกียร์มากกว่าว่ะ ID นะ มา เกียร์อะไรก็ได้ โอ้โหคาถา ค้อน โล่ ดาบ ดาวเลยวะนะโอ้โห ของจริง โอ้ได้มือทองเลยนะอย่างเงี้ย ทองแดงอะ ไปดีต่อไปเลย ไป มากันต่อที่ ID 3นะ ID โคตรแสงลูกรักคนดีคนเดิมนะ ที่เพิ่งได้ริมูรุไป แต่เราอยากได้เดียโบเพิ่มนะครับ มันจะได้มี combo แร่พัน2ตัวนะ มา 25 ตัว กับการสุ่ม 5 ครั้งของเรา ครั้งแรก ยังไงก็เดียโบเว้ย เพราะเรามีริมูรุแล้ว เรามีนายของมันแล้วไง มันก็ต้องมาแล้วจังหวะนี้ ผ้าคลุม หนูน้อยหมวกแดงวะเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่หมวกแดงนะ หมวกชมพูนะ มาทำไม มาทำไมก่อน เนี่ย ไอนี่ทำไมไม่มานะฮะ ไอเดบุงเดเบลนะฮะ ไม่รู้เชือกอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ ลิ้นพันๆยังไงไม่รู้ช่วงนี้ โอเค จังหวะนี้บัม เลือดน้ำแข็ง จะเลื่อน <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า ไม่อยากตัด ไม่อยากตัด โอเคนะ เมื่อกี้ยั้งตัวเองไม่ทันนะ ยั้งตัวเองไม่ทัน โอเค มาต่อมานะครับบราวน์ ลูกเสือมือลี่ โอ้โห ลูกเสือมือลี่ 7K อันนี้รอบท้ายไปเนี่ยหรือยังวะ ไม่รู้บลัง โอ้แกะเจ้าสำราญนะครับได้อีกรอบนึง5 ตัว ขอทำใจแป๊บนึงได้ไหม เอาตู้นี้แล้วกัน ชูนะ อย่างน้อยถ้าได้ชูนะมาก็ เก็บสะสมนะครับมันสวยงามเท่ไม่ใช่เท่มันสวยดี มาครับรอแบบใจจดใจจ่อแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันเกลือจนแบบ กองเชียร์มาเชียร์ให้ผมเกลือหรือเปล่า ฮะ ก็ ไม่ไหววะ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ปิดลีกเป็นที่เรียบร้อยนะได้มาอีก160 ruby นะครับเดี๋ยวผมไปรับในการ์ดเรนเจอร์อีก60 ruby ก็จะครบ300 ruby พอดีเราจะมาหาริมารูกันอีกในไอดีหลักนะครับ300 ruby มันจะออกให้เราไหม มานะครับ กดไปเลย มาเอา ตู้บนดีกว่าไหมมันมีเดียโบด้วยนะเป็นคู่เทพนะครับถึงมันจะใกล้ไปแล้วก็เหอะ มานะครับอันนี้คือกดยกเลิกมั่วๆเลยนะไม่มีทรงไม่มีสูตรเลยแล้วเพราะตอนอัดคือโห เกือบตี 2แล้วนะกว่ามันจะ reset นะ หรือมันรีนานแล้วก็ไม่รู้นะผมเพิ่งเข้านะครับ มา ขอริมูรุอะแค่ริมูรุมาคือจบอะแค่นั้นแหละเดือนนี้ภารกิจ บ้ามาโหนักมายากล มาทำไมก่อน7 ดาว อมยิ้มกะโหลกโอ้โห เฮ้ยต่อไม้นะเซตเดิมๆเลยโอ้โหแจกใบเหลืองมาเลยนะ อะไรวะเนี่ย ซูเปอร์มูนนะซูเปอร์ฮีโร่ เห็ดน้อย เทพีวีนัสโอเคจบนะ หมด เกลี้ยง เฮ้ย ท้อว่ะสุ่มอันนี้ก็ได้กาชาพอยต์นะ ดูดิมันจะเกลือไหม อย่างน้อยต้องได้1ตัวนะมาแล้ว1ตัว8 ดาว7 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 ดาว8 ดาวอันตาโอเคอย่างน้อยก็ได้2ตัว ก็โอเคโอเค เก็บกบไว้ก่อนไงหากบมาก่อนตัวค่อยหาที่หลังอะไรเงี้ย ตัดมาที่ปัจจุบันนะครับก็คืออันนี้เป็นปัจจุบันของไอดีผมนะก็จะเห็นว่า นี่ฮะผมได้ริมูรุมาอยู่ในกำมือเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาของตัวนี้มานะครับว่าจะได้มายังไง คือผมไปเติมแพ็ค988 ruby กับกอนซุดนะครับ แล้วก็ให้มือทองกอนซุดเปิดให้ได้มาใน roll แรกเลยนะแล้วก็ ruby ที่เหลือก็ไปลงที่เกียร์นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะถึงเกียร์จะเกลือไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร ก็ได้ริมูรุมาตามที่ต้องการนะครับโอ้โห ดีใจมากๆนะก็ถือว่าสำเร็จภารกิจใน ID หลักแล้วนะครับก็เหลือแค่ ID 2ที่ยังไม่ได้อะไรเลย ก็ ruby ก็น่าจะเอาไปลงที่เกียร์หมดแล้ว นะครับสำหรับเดือนนี้นะปิดลีกก็น่าจะมี รูบี้มีคลิปในเปิดเกียร์ให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวก็ยังตามล่าหาเดียโบอยู่นะ เพราะผมต้องการ combo แร่พันธุ์มาเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวก็ยังดี นะครับ แล้วก็อยากได้ตัวโคลาโบให้ครบด้วยนะครับ ก็ขาดแค่2ตัว เออใช่2ตัวเองชูนะกับเดียโบนะครับ ก็ดู ความเสียหายที่เราเสียไปนะครับ ก็4ครั้งก็3 4 2 1,200 ruby เกียร์อีก1,000โอ้โห2,200 ruby เลยเหรอ เฮ้ย คือผมไม่แน่ใจว่า ruby ฟรีใช้ไปเท่าไหร่นะ แต่ผมเติมเดือนนี้ไปอ่ะ เกือบ 3,000 บาทอยู่เหมือนกันนะครับ รวมแพ็ค ruby แพ็คเกียร์อะไรแพ็คอะไรต่างๆ ผมแบบเสียไปเยอะมากเลยนะ ทุกทีผมจะเติมไม่เกินพันนะครับ อันนี้คือเป็นการเติมที่หนักหนาสาหัสมากนะ ก็หวังว่า ผู้พัฒนาเขาจะ buff ให้ริมูรุมันเก่งขึ้นนะ อะไรเนี่ย ผมกดผิดเหรอ โอเค น่าจะ buff ให้มันเก่งขึ้นนะครับ ไม่งั้นก็ อาจจะผิดหวังนิดๆนะสำหรับการเติมสุ่มหามันมาเนี่ย ครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้ก็ขอให้ได้กันนะครับ ก็โชคดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า
วันนั้นที่โลกได้เปลี่ยนผัน สิ่งนั้นที่เหลือไม่เกี่ยวพัน คือดวงใจที่สองเราผูกพันสัญญานี้